สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาอยู่ใน Blox fruit but bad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  ซึ่งผมได้ผสมผลมานิดนึงนะ ก็ได้มา 3 ผล Dragon Celestial Celestial ที่ในเกมจริงแม่งยังไม่มีด้วยซ้ำโอเคแล้วก็มีผลหนึ่งนะ ไม่ผลใหม่หรอก แต่เป็น V2 โอเคมา Light Fruit V2 ซึ่งแม่งเป็นแสงจริงๆอ่ะ แสงจริงๆอ่ะ ไม่มีรูปร่างด้วยซ้ำไหนลองกินดิ เรากินแสงก่อนนะ เดี๋ยว ดูไปทีละอัน อันนี้คือแสง V2 แสง V2 ถ้าเทียบกับ map จริงน่าจะเป็นแบบแสงตื่นอะไรแบบนี้ป่ะ ผมหวังว่าแสงนี้มันจะบินได้นะ skill V skill ความหวังนะว่ามันจะบินได้โอ้แม่งก็ยังบินไม่ได้อยู่ดี โอเค แม่งเอ้ย ยังบินไม่ได้อยู่ดีอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยช่วยแอดมิน ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน โอเค มาดูตามต้นไม้กันว่า มันจะมีผลอะไรเกิดไหมตามต้นไม้ บุ๊กแบบแบดนะ เป็นโครงกระดูกโง่ๆอะไรอะผลอะไรวะ แมกมาเหรอ ผมว่าเวนอมปะเวนอม V2 เกียร์ซีผลเกียร์ซีแต่ลองกินดิ คือแบบนี้ไม่มีอะไรมากหรอก แค่มาลองผล แล้วแม่ง โอ้ผมนี่มันหนวดดำแท้ๆมีสองผลอยู่ในตัวนะ และดูชื่อมันเขียน ผลแสงแต่ผมถือผลยางเกียร์ซีอยู่ อันนี้อะไรแบงค์ไล่ไปเกียร์สองเหรอ ไม่แน่ใจ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เป็นบล็อกเลย เป็นบล็อกไหมครับ แล้วผมเป็นอะไร ขาผมเป็นอะไรเนี่ย skill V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  What the freak do อ้าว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 เกม เกม เกม เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่า อย่าใช้ skill V ผลยางเด็ดขาด เอ้ยมารีนฟอร์ดปกติมันมีปะ เหมือนเกมนี้ไม่ได้อัปเดตไปด้วยนะหลังจากที่ผมเล่นไป EP นั้นอะ T-Rex โอ้โห โมเดลยังสวยเลย ชิบหาย แต่มังกรละ ขนยางแม่งอันตรายเกิน ดูนี่ฮะนี่ก็คือมังกรยาจกนะมังกรที่ต้องหาผลปีศาจกินในถังขยะแม่งบัก ไอ้สามผลนั้นผมจะทิ้งไว้ก่อนนะรีวิวหรือไม่รีวิวมาดูอีกทีหนึ่ง ว่าแล้วผมติดอะไรเนี่ย โอเคมาดูมังกรของเราดีกว่า skill Z เอฟเฟกต์มันก็สวยอยู่นะบาง skill อะ but bad ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะไอ้ skill Z เมื่อกี้ คำราม แล้วมันไม่หยุดคำรามด้วยนะ skill V อย่านะ V V โอ้ย ไอ้เหี้ย แม่งไม่หยุดด้วยนะ skill Z หลังจากแปลงร่างเปลี่ยนไหม ไหนดูสิ เหมือนจะไม่เปลี่ยนเลยนะ แล้วเหมือนกับว่า ร่างจริงๆของผมเนี่ยมันอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะตรงเนี้ยตรงเมาส์ผมอะดูดิ กด skill แล้วมาอยู่ตรงนั้นอะ โอเค ผมขอถ่ายรูปปกหน่อยผมจะไปทำเป็นปก โอเค งั้นเราไปรีวิวผลต่อไปกันเลยดีกว่า แล้วมันไม่หยุดสั่นอีก ก็ต้อง reset ตัวเลย ขอเตือนนะครับ ห้ามเก็บผลนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะผลนี้คือผลยางเกียร์4ผลที่ทำให้ผมนั้นเสียผล Celestial ไป โอเค ผมทิ้งผลไว้ตรงไหนนะ ยับ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทิ้งไว้แล้วมันหายไปเลยอะ มีมังกรตื่นไหมมังกรตื่น มังกรตื่นมีไหม โอ้ เสียดายไม่มี เสียดายผลเหมือนกันน่ะ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเอามังกรไปสำรวจเกาะหลายๆเกาะแล้วเดี๋ยวจะกิน Celestial แล้วก็รีวิว Celestial ปิดคลิปหน่อย อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ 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 เดี๋ยว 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 Celestial กู Celestial กู NPC drop 80% Magma Orb แชง โอ้ย มัน drop ของฮะ โอเค แม่ง drop หมดเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ดิ มันไม่ได้ drop แชง มันไม่ได้ drop มาผ้าคลุมแชง โอ้ ไม่ชอบการที่แม่งตัวผมแม่งสั่นเลย โอ้ย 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 มังกร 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 มังกรยิ่งใหญ่มาก แถมเป็นโมเดล เหมือนมันจะเป็นโมเดล King Legacy ด้วยหรือเปล่าเนี่ย โมเดล King Legacy อันเก่าเนี่ย เคอร์จูโอคาตานะ เอ้ย เหมือนผมจะทำได้นะ ออกมา โอ้ มังกรหมุน โอเค ได้ละ อันนี้คือผมทำไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องถือ ไม่แน่ใจ แมกมาออฟ แล้วก็ถ้วย ก็มีแล้วนี่ ช่างแม่งแล้วกันทั้งนั้น โอเค ไปกินผล Celestial ปิดคลิปกันดีกว่า เหมือนผล Celestial ผมหายไปแล้วไม่ได้รีวิวผล Celestial สักทีโอ้ถ้างั้นก็ ปิดคลิปเลยดีกว่า ก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เกมนี้จะมี part ต่อไปเพราะผมยังไม่ได้กินผล Celestial เลย โอเค เจ็บคอละ ถ้างั้นก็ EP นี้ก็ bye bye ครับ